เจ้าเบิ้ง <laughs> ทั้งเล่นทั้งกินเอาเอาซ่อนย้ายมาให้เนี่ยนี่ซ่อนย้าย เอานี่ ยายตักทีมยายตักทีมน้องเพชร ยายตักทีม น้องเพชร โอ้ยเนาะเนี่ย โอ้ย จะเห็นน้ำกันได้ป่ะนี่ อย่าตักทีม โย่ น้องเพชร ตีได้ป่ะนี่ตีมึงกันนะคอยตีมึงกันนะคอยตีคนเนี่ยมึงบอกว่าเอาแท้กว่า หนึ่งเทียสองเทียแล้วว่าเอานี่ มึงกันนะ นี่นี่ นี่ เห็นไหมนี่ เนี่ย เอ๊ ให้กินเองก็เป็นประมาณนี้แหละแต่ว่าหังหังอันนั้น มันควรจะไปเอาขวดน้ำมาให้ก่อน ไม่ได้ดิ สิปล่อยให้ลุยอยู่นี่ เขากินเห็ดอยู่ เห็ดหูหนูเขากินอยู่นี่เอาเออเขากินเห็ดหูหนูพี่น้องโอ้ ขอใส่ให้สองสามตอนเหมือดไหมเอา เห็ด จากแนวแสบใช่ เห็ดหูหนูนี่นั่น กินเลยลูกอ่ะกินเลย ตามภาษาเขาเนาะ อย่าเฮ็ดนี่ นี่ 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 นี่นี่ นี่ นี่ พอต้องอ่ะ อย่าเฮ็ดอีก เบิ่งดูสิตีบ่นี่ นี่ นี่ ย่านบ่นี่ ย่านบ่นี่ จะได้ยินเสียงดังบ่ นี่เจ้าได้ยินเสียงปะ อืม อืม นะเอาอีกเฮ็ดอีก นี่เอาอีกเฮ็ดอีก ปล่อยเขาเล่นนะครับเลย นั่นไม่ละ อืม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  อืม อืม เขาให้ในไทยยักเสียอยู่มือ <laughs> หยอกเขา ฮะ อืมฮะไม่ละไม่ละอืมอืมอืมฮะอืม อืม อืม นี่ อย่าซ้ำนี่มันไม่ไป อืม อืม มาเด้อมาเด้อยุงห้างอันหลายเด้อ เฮ็ดจะเฮ็ดทีมลูกจะเฮ็ดทีม จะเฮ็ดทีมเสียดายเขาโอ้ยเนาะ บ้าให้กินแน่ถิ่มแน่เล่นแน่
Mom.
ว่ากิน เวียงขี้พี่น้องเวียงขี้
Mom.
เบงขี้บ่
นะ อืม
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 ย้ายเก็บบ้าง ได้เดี๋ยวของมาเก็บกัน อืมโอเคโอเคอืม จ้าขี่ซะ จ้า
อืม
อืม จะใช้บุ้มัน ถ้ากลัวให้ผูกรักลูกให้ตีคุณยายถูกต้องค่ะขอบคุณนะคะที่เข้าใจ เห็นว่าถ้าบ่ตีเขาก็บ่เศร้าเห็ด ย่านบ่ย่านก็กลับมาเด้อย่านก็กลับมา มา นั่นพี่น้ำน้ำอีหลาง น้ำอีหลาอยู่พี่อ่ะ อ่ะ มองยืน มองยืนเพิ่น อ่ะค่ะเพิ่นปวดท้ายเพิ่นไปยืนแต่มองหันละเพิ่นพูดนั่น อย่าไปเคาะรถพ่อ อืม ผู้ใดบอกให้ไปเฮ็ดอ่ะนี่